7 แนวทางในการปกป้องโรคภูมิแพ้นะคะ วันนี้มาติดตามดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่สามารถทำให้เราห่างไกลจากโรคภูมิแพ้ได้นะคะ ภาวะโรคภูมิแพ้เนี่ยไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ เป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้ และก็ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เช่นกันนะคะ จากพ่อไปสู่ลูกนะคะ และที่สำคัญสาเหตุของสิ่งแวดล้อมก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ก่อสารภูมิแพ้เข้าสู่ร่างกายได้เร็ว ไม่ว่าจะเป็นทางการหายใจการรับประทานอาหาร หรือการสัมผัสนะคะ ที่สำคัญเราต้องรู้ต่อมาอีกนะคะ ว่าสารก่อภูมิแพ้ที่พบบ่อยในสภาพธรรมชาติได้แก่อะไรบ้าง ก็จะมีสารก่อภูมิแพ้ที่เข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจ ไรฝุ่น ละอองเกสร สปอร์ของเชื้อรา ขนสัตว์ ฝุ่นควัน มลภาวะทางอากาศ หรืออากาศที่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนฤดูนะคะ เข้าหน้าฝนเข้าหน้าร้อนนะคะ น้ำหอมหรือสเปรย์ปรับอากาศก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราแพ้ได้ง่าย โดยมีปฏิกิริยาตอบสนองแตกต่างกัน ถ้านะคะสัมผัสที่ผิวหนังนะคะ ก็จะขึ้นผื่นแล้วมีอาการคันเป็นลมพิษนะคะ ถ้าเข้าทางจมูกก็จะมีภาวะจามน้ำมูกไหลหอบแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกหรือมีอาการไอนะคะ ถ้าเข้าทางตาก็จะมีอาการคันตาแสบตาน้ำตาไหลตาแดงนะคะ ถ้ามีการเข้าทางปากนะคะ ก็จะทำให้ปากบวมนะคะ แสบคอ แล้วก็มีอาการหูอื้อได้นะคะ บางคนแพ้มากจนคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียนะคะ น้ำหนักลดก็มีนะคะ นี่คือปฏิกิริยาตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้ และเราต้องปกป้องทุกคนจากภาวะแทรกซ้อน ถ้าเราแพ้นานๆเข้า ไม่ว่าภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรนะคะ ก็ลองมาฟังดูก็จะมีภาวะไซนัสอักเสบริดสีดวงจมูก มีอาการนอนกรนมาก ปอดอุดกั้นเรื้อรัง ผิวหนังอักเสบติดเชื้อ คออักเสบ มีอาการไอเรื้อรัง ปวดหู หูชั้นกลางอักเสบนะคะ การได้ยินลดลงนะคะ ส่วนอาการที่บ่งบอกว่าต้องรีบไปพบแพทย์ก็คือกลุ่มอาการไซนัสอักเสบเรื้อรัง มีอาการไอมากนะคะ จนเหนื่อย แล้วก็หายใจก็ลำบากนะคะ ถ้าเหนื่อยง่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งการออกกำลังกายและตอนจะนอนเนี่ยนะคะ หรือนอนราบไม่ได้เราก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลเรื้อรังไม่หายสักที มีอาการแพ้ผื่นขึ้นมากขึ้น นะคะ แล้วก็มีอาการคันตามตาจนตาเนี่ยมองไม่เห็นน้ำตาไหลแสบตาตลอดนะคะ อาการเหล่านี้เราต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ ต่อมาโรคภูมิแพ้เมื่อมีอาการมากขึ้นก็รักษาได้นะคะ ถ้าทางตาก็ใช้ยาแก้แพ้แล้วยาหยอดตา ถ้าทางจมูกก็ใช้วิธีล้างจมูกพ่นยา ถ้าทางผิวหนังก็ใช้ยาทาและก็ยาแก้แพ้ ถ้าทางหลอดลมก็มีการสูดดมยาเพื่อขยายหลอดลมนะคะ แล้วก็ทานยาแก้แพ้ได้ หรือถ้าเป็นทางเดินอาหารก็อาจจะมียาแก้แพ้ ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ยาแก้ท้องเสียนะคะ ก็ช่วยได้ค่ะ ซึ่งคุณหมอก็ต้องพิจารณานะคะ โดยหลักการของการรักษาโรคภูมิแพ้ก็มี 1 การใช้ยา 2 การฉีดวัคซีนรักษาโรคภูมิแพ้ให้ได้นะคะ ซึ่งจะเริ่มทำได้ตั้งแต่เด็กอายุ 5 ปีขึ้นไปก็สามารถให้สารก่อภูมิแพ้เข้าสู่ร่างกายได้ทีละนิดนะคะ จนเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ เมื่อฉีดซ้ำๆก็จะเกิดภูมิคุ้มกันของร่างกายต่อสารก่อภูมิแพ้ลดลงเรื่อยๆ ทำให้ร่างกายสามารถทนทานต่อสารก่อภูมิแพ้ต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายที่ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เป็นการกระตุ้นภูมิต้านทานขึ้นมาให้ได้ และในกรณีของการทดสอบภูมิแพ้เราก็จะมีการทดสอบอยู่ 2 วิธีนะคะ ที่นิยมกันก็คือการสะกิดผิวหนังนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการฉีดเข้าใต้ผิวหนัง การสะกิดผิวหนังเนี่ยนิยมมากเพราะว่าทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วไม่เจ็บนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์น้อยนะคะ ต่อมาเราจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ ก็ขอสรุปเป็น 7 วิธีการนะคะ ในการดูแลตนเองเพื่อปกป้องโรคภูมิแพ้สำหรับคนทั่วไปที่ควรรู้ อันที่ 1 เราควรทำความสะอาดร่างกายและสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดอยู่เสมอ 2 ควรทำความสะอาดที่อยู่อาศัยเป็นประจำโดยเฉพาะห้องนอน ปลอกหมอนผ้าห่มนะคะ แล้วก็มีการนำที่นอนต่างๆไปตากแดดด้วยนะคะ อันที่ 3 ก็คือควรดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ ก็มีการออกกำลังกายเป็นประจำ อันที่ 4 ก็คือพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมง ต้องหลับให้สนิทนะคะ อันที่ 5 ก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะเน้นอาหารครบ 5 หมู่ทุกวันนะคะ อันที่ 6 ควรงดพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ แล้วเป็นผลเสียทำให้ภูมิต้านทานลดลง ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ดื่มเหล้านะคะ อันที่ 7 ก็คือหลีกเลี่ยงสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ เช่นปรอทหรือสเตียรอยด์หรือยาที่กดภูมิต้านทานเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะยิ่งจะทำให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานต่อสารก่อภูมิแพ้ลดลงนะคะ ก็ฟังคลิปเต็มๆได้ที่ EP 250 นะคะ Hug Health and Herb สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ